สวัสดีจ้า สบายดียามเช้าเช้า เป็นวัดเด้อพี่น้องเด้อวัดหลวงคอ คลิปนี้ขอเว้าอิหยังแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เผื่อลางคนเพิ่นบ่ฮู้หรือบ่เข้าใจเนาะ ขอชี้แจงสิซะ ผู้ลางคนก็ฮู้หลายลางคนก็บ่ฮู้ ลางคนก็เว้าไปเองเนาะมโนไปเองเนาะ เฮือนหลังนี้นะเด้อก่อนข่อยสิมาฮู้จักกับกาหน้านี่ กาหน้าได้เป็นสร้างเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่ากาหน้าสิมาร่วมเฮ็ดเฮือนนำข่อยแต่อย่างใดเด้อ อันนี้อ้นอธิบายให้คนที่ว่าคนยังบ่ทันฮู้นะว่าสิซะ เฮือนหลังนี้ ว่าพื้นพ่อตาเมฆนี่นะก้าวเข้ามาเป็นสร้างเป็นลูกน้องตาเป็ดว่าสิซะ เพิ่นมาเป็นลูกน้องตาเป็ด เพิ่นหับเหมา ตาเป็ดมาหับเหมา อ่าไอเป็ดนั่นแหละพี่น้อง มาหับเหมาเฮือนหลังนี้ ประมูลเฮือนหลังนี้ล่างตีนขึ้นอยู่ บ่แม่นว่า กาหน้าหอบเงินมาสร้างสานำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเงิน เงินของข่อยเองเฮ็ดแล้วก็ บวกกับเงิน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีผู้เพิ่น ซอยเหลือข่อยนำ เฮือนหลังนี้ค่ะ บ่แม่นว่า เออ ทำบ้านเสร็จด้วยกันและถีบหัวส่งอย่างซั่นจั่งซี้ก็มีหลายคนที่เว้าเนาะ พี่น้อง อันนี้อ้นสิมาเว้าสู่ฟัง ในด้านว่าเฮ็ดเฮือนหลังนี้เนาะ บ่แม่นว่าเฮาสิมาสร้างร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่ากาหน้าหอบเงินมาสร้างเฮือนหลังนี้ร่วมกันกับข่อย เฮือนหลังนี้ข่อยตั้งใจเฮ็ดมา เฮ็ดเงิน YouTube ช่วงนั้นมันได้หลาย ได้หลายเติบ เพราะว่าคันเฉพาะแต่เงิน เอฟ ซี ให้ก็มันก็บ่ได้แล้วเป็นหลังปานนี้ดอกมันก็เงิน เงินของข่อยนำ เงินทานผู้ใหญ่ใจดีนำเงินเพิ่นให้มานำมันถึงแล้วสมบูรณ์เนาะ ทั้งค่าไฟค่าหยังหลายหลายคนแบบว่าผู้ผู้ละเล็กผู้ละน้อยบ่แม่นว่าผู้เดียวโปะเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ซอยอ้นน่ะ อ่าบอกได้เลยว่ามันหลายคนน่ะนะว่าสิซะ บางทีก็อ้นก็ลืมฮอดชื่อไปนำก็มีได้เพราะว่าอ้นบ่ได้เขียนไว้บ่ได้เขียนชื่อแล้วก็บ่ได้ ลบไปเบิ่งคลิปคืนก็ขอโทษขออภัยนำ แต่ก็มันก็มีคลิปอยู่ตลอดขอบคุณอยู่ทุกคลิป สิไปหาเห็ดบ่
เออบ่ไปบ่เอาเอาเสื้อมาเขานุ่งเจ้าบ่ได้อันรังเกียจที่บ่นุ่งได้ที่บ่ค่อยนุ่งบ่ได้นี่
บ่บ่ ไปดอก ฮะ บ่บ่บ่
แม่นี่
มาโลด ไปหาเห็ดกันบ่
ไปแล้วบ่ไปบ่อะไรสุอันเจ้าบ่ดูเอาเนาะ
ไปดอกกำลังชี้แจงเรื่องเฮือน
เรื่องหยังหั่นแหละ
เอฟซี ลางคนบ่เข้าใจว่า ก็น่าได้ร่วมสร้างเฮ็ดกับข่อยหั้นนะเฮือนหลังนี้นะ
โอ้บ่ได้เบิ่งคลิปบ่น้อ
ลางคนละเว้าในนั้น
เรือนหัว ดินกับดินเราซื้อน้ำข่อย
เราเป็นอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเราเป็นสร้างเป็นสร้างเป็นกรรมกร
เงินจ้างเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าง
จ้าง
จ้างเบิด
มาเฮ็ดวิเฮ็ดเฮือนให้เนาะ
เออ น้องนุ่งเพิ่นที่มาเฮ็ดนำร่วมกันน่ะข่อยจ้างเบิด เพ้อๆข่อยจ้างหลังจากตาเป็ดจ้างแล้วข่อยจ้างพิเศษเขาหั่นหลายกว่าตาเป็ดอีก
เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบี้ยอีกต่างหาก
เออ ป้าบ่ได้นับเลยพี่น้องเอ้ย
คืนไปเบิ่งย้อนไปเบิ่งเด้อคลิปเก่าเด้อจะฮู้
เลี้ยงดูปูเสือแบบ ลวงหลาย
นะคะมาเบิ่งตอนนี้ก็บ่ฮู้คือเก่านั่นแหละ
ส่วนที่ ส่วนเพิ่นสิเฮ็ดเพิ่มนะบ่ส่วนที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่มที่หลังจากอันล่างตีนขึ้นอยู่นี่มีแท่งน้ำ แท่งน้ำกับเฮือนครัว ผู้ผู้บ่าวมาจีบผู้สาวนี่สิบ่ให้มีผลงานหยังเลยบ่เนาะแพน สิบ่ให้มีผลงานเกี่ยวกับเฮือนหลังนี้เลยบ่
ไปย้อนแม่นแม่นแม่น
สิ เนาะสิบ่ให้ใช้บ่ให้เฮ็ดหยังเลยบ่
ได้ลูกกันนำกันเลยก็เห็นเนาะ
อืม เฮาก็ต้องใช้เฮาก็ต้องอันนั้นแหละผัวเนาะ ในณตอนนั้นในนามว่าเป็นผัว ในนามว่ามาหักมาคบกันแล้ว เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังข้อยก็อยากใช้แล้ว
เออผัวเนาะ
แต่ว่าในนามที่ว่าเฮือนหลังนี้ล่างตีนขึ้นอยู่นี่คือว่าในนามลูกจ้างเด้อ พี่น้องเอ้ยในนามลูกจ้างก็น่าน่ะ
แม่นแหละ
ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่มก็คือแท่งน้ำให้ข่อยแล้วก็กับอันเฮือนครัวแล้วก็มาสร้างศานำกันหลังจากหันเนาะ
ตอนตอน
หลังจากที่ว่า เอื้อไอ้น้องเขา
เอาเสียงอีกดวงหนึง
ซอยเรื่องเทพื้นเทหยังนี่ข่อยจ้างเบิดพี่น้องเอ้ยเรื่องหัวเรื่องฮาวนี่มาซอยจับเล็กๆน้อยๆเขาก็
จ้างเบิดจ้างเบิดกันพันแนวจ้างเลยอือ
ใส่เงิน จ้างเงินเบิดเฮ็ดบัวนี่สร้างหลอกสร้างลี่มาเฮ็ดให้เพิ่ม
จ้าง จ้างนี่บ่เสาละพันบ่เจ้าจ้างนะ
เออ เสาละห้าร้อยบุลึ
เสาละห้าร้อย
อืม
เนาะ
ตอนมาเฮ็ดบัวอันตื่มของกาหน้านี่
พี่น้องเว้าผิดแล้วว่ากะนาไอ้อ้นหันแล้วเป็นในนั้นเด้อ
อืม
อืม
สร้างแต่
อ่าแล้วก็
เอาแล้วบ่อยากลงนี่ค่อยนี่
ที่มาเฮ็ดอันเฮ็ดเพิ่มนี่ตอนมาสร้างนำกันนี่ก็นี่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 
หลังเฮือนครัวนั่นแหละเนาะ
หลังเฮือนครัวห้องน้องคิงหัน
เออห้องสีนั้นเนาะอันนั้นนั่น
อืม
ห้องเดียวนั่นแหละ
มาอยู่นำกันสิบ่เฮ็ดหยังเลยบ่เนาะอืม
ครับว่าผัวเมียก็ต้องเฮ็ดสร้างเฮ็ดสร้างนำกันนั่นแหละเนาะ
อืม
แต่ว่าเฮือนนี่นะเฮือนของนางอ้นเด้อพี่น้องเนาะหลังใหญ่นี่ เออเฮือนเราเบิดเงินทุกบาทอีกเนาะ
เจ้าข้อยสิว่าในเครื่องเฮือน
บ่ได้มีเงินกันหน้าเลยเด้
เงินเด้อโอนเงินเอฟซีฝาก
เครื่องเฮือน
เออเงินเอฟซีฝากมา
มาเฮ็ดเด้อเนี่ย
เครื่อง
ซอยเงิน
ไอ้กานาเราเป็นสร้าง
เฮือนของซานกะ เงินข่อยเก็บในบัญชีข่อยซื้อมาใส่เด้อพี่น้องเด้อเงินอันข้าวของเฮือนนี่ เป็นโซฟาบ่เป็นแอร์บ่
อืม เงินบ่ได้สมสร้างนำกันเด้อหันละเอากันตอนนั้นหาหาก็ฮู้จักกันหาก็สิใกล้ล้มกัน
ข่อยซื้อ อืมบ่แม่น
โดยโดยโดย บ่ลูก
ลางคนเขาก็บ่เข้าใจหั้นนะ
แม่นไผเป็นเอฟซีตัวยงสิฮู้นะ เอฟ ซีตัวยงของไอ้อ้นละฮู้เบิด
อืม อืม
อืม
พื้นฐานกับนี้นะ
ก็น่ามาด้วยบ่มีหยังข้อยก็รับเอาเด้อพี่น้องเด้อแต่นี่เนื้อเมื่อว่าเพิ่นอยากเป็นอิสระเพิ่นอยากไปเล่นไปกินไปเที่ยวก็ ข้อยก็ปล่อยเป็นอิสระคือว่าข้อยเป็นคนบ่มักนำผัวหั้นนะพี่น้องข้อยสิว่าซี้ซะ ข้อยบ่มักจากเจ้ากี้เจ้าการชีวิตไผพอผลึก ข้อยก็เลยตัดตัดไปเลยเพราะข้อยบ่อยากมาเสียใจภายหลัง เสียไปภายหลังมันแฮ่งสิหนักกว่าเก่าดีกว่าหนักอันดีกว่าเสียใจตอนนี้ว่าซี้ซะ เนาะน้าสาว
แม่น
เพราะว่าในเมื่ออยู่นำกันมันบ่พังความกันบ่บ่อิหยังกันแล้วก็ก็ต่างคนต่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะเหตุผลเราก็บ่จำเป็นต้องอธิบายยาวแนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ใจนำกันเนาะ
อืมเข้าใจนำกันสาวนอมนี่ก็ส่ำจักสิว่าจั่งใด
เราเห็นทุกบาททุกอย่างเฮ็ดเฮือนเริ่มก็มานำกัน
เออ
พัดแต่ตอนหักมักกัน
มาพอเรามา
เออ
ขี่รถมานำกัน
พัด
โอ้
พูนแต่แต่แค่
ข่อยนี่แฮงอยู่นี่ข่อยแฮงฮู้หมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
อย่าฮู้หลายให้แม่น้อยแฟมิลี่เด้อเล่าให้ฟัง
เป็นพยานให้หลายคนเด้อ
ฮู้หมดทุกเรื่องเลยนะพี่น้องเด้อ
สาวโอนน้อยสาวนุกเบาแพนนี่แม่น้อยสาวน้อมนี่เป็นพยานให้เบิดว่าเฮือนหลังนี้เป็นของไอ้โอนเบากานะบ่มีบ่มีอันเกี่ยวอย่างเลยเราเป็นสร้าง
เออ อืม เป็นพยาน ฐานะเราเป็นสร้าง
มากับสร้างเป็ดสร้างเป็ดแล้วรับ
สร้างจ้างมา
เป็นลูกน้องสร้างเป็ด
เป็นลูกน้องสาวเป็ดแล้วเป็ด
ลูกน้องสร้างเป็ด
อืม
ละเมาอันเบากานะ
หับเมา
มาแล้วพอถูกต้องถูกตากันก็เลยมักหักกันก็เลยเอา
น้องน้องนุ่งเรามาเฮ็ด เออ
อืม
คนเฮามันส่องมาเห็นอนาคตเนาะเว้า
อืม
เอามาเพราะคือว่าเห็นว่าดุว่ามันเนาะ เอฟ ซี ก็เห็นนำกันเนาะ
เออเห็นนี่น้ำกันเขาก็ถ่ายคลิปอยู่คูบ้านคู
ดุอะไรใด
ดุ
ยาน
มากับแต่เด็กแต่เช้าเฮ็ด
ดุมาแต่เดึกแต่เช้าแม่นแหละ
อืม
อืม
ดุมันอะไรบางนั้น
ดุมัน
ใครจะคิดว่า
อืม
เอากันไปแล้วสิเป็นคนแบบนี้
บกได้เสื้อพังว่าจังสี่ซะ
เออ
อืม
เออ
น้าอ้นก็เลยเอาเนาะ
เนาะ
เออ
ก็เลยเอาคิดว่าเออสิมาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้ว
คิดว่าได้คน
นั่นแหละเฮา
อืมเขาก็เป็นสร้างแน่ไปให้หับเมา
เออเออโอน
ใส่ก็คือสิบ่อึดบ่หิวดอกเมียกับลูก
คันสิเว้าแล้วก็นี่นั่นแหละเนาะสาวน้อยเฮาเบิ่งคนเบิ่งบ่จบเจือเนาะ
อืม
อืม
เฮาเห็นแล้วเฮาเอาเฮาท่านเอาแล้วเนาะเราเห็นใจเดียวข้าง
อืมคบกันด้นๆบัดนี้
อืม
คบกันโดนๆบัดนี้ค่ะ
หลายปีก็จังฮู้จะจักหมดคัก
แม่ยิ่งค่ะ แม่ยิ่งค่ะทุกคนก็ต้องคิดแนวนี้แล้วก็ต้องอยากมีอัน
ให้ผัวเลี้ยงและให้ผัวหาเห็ดหาเลี้ยง
เออ ให้หัวหน้าครอบครัวเป็นหลักแล้วเนาะ
เป็นรักแท้เป็นรักแท้
เออ
ผู้ชายและหัวหน้า
เป็นหัวหน้าครอบครัวผู้ชายแท้
ถ้าผู้ชายบ่เป็นหลักนี่ครอบครัวก็ควายเขวแล้วได้
คันให้ผู้หญิงเป็นรักมันก็บ่แม่นแหละ
บ้านเมืองก็บ่นับถือ
บ้านเมืองเพิ่นบ่นับถือได้
เออบ่ยำเกงแหละ
เพิ่นบ่นับถือถ้าผู้หญิงเก่งกว่าผู้ชายเพิ่นบ่ยามเก่งคำว่าต้องให้ผู้ชายคันให้ต้องให้ผู้ชายเนี่ยเป็นเท้าหน้าแม่หญิงก็เป็นเท้าหลังมีแล้วเขาว่าเป็นช้างก็ได้
ผู้ชายบ่ยามเก่งได้พี่น้องเอ้ย
แนวมันเลย
โอ้ยบักหลายขี้มูกย่อยแล้ว
เออ
ก็ย้อนว่าเอาเพิ่นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวนำเฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่ได้เว้าอีสังเพิ่นเพิ่นมากมายดอกเนาะ เอฟ ซี เม่นหั้นนะ
เพิ่นผู้บ่รู้จักเนาะ
อยู่นำซ่องเว้าว่าข่อย
สงสัยเอฟ ซี คนใหม่พุ่นละบ่ฮู้
เอฟซีใหม่บ่เนาะ
ให้เพิ่นไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าเด้อ
อืม เอามาแล้วถีบหัวส่งบ้างแหละ
นี่เหรอ
อืมเขาเฮ็ดเฮือนแล้วเป็นหลังแล้วก็ถีบหัวเขาส่งบ้างแหละอืม
เอาเข้าในรถ
เว้าใส่ข่อย
รถสิขี่คันนี้บ่ไป
โยน โยนขี้ใส่ตะข่อยเบิด
ไปเองเองออกมารถนั่นล่ะ
ถามเราก่อน
เออ
เราสิไปนำบ่
โอนสิอยู่บ่
สิไปนำบ่
สิอยู่หรือสิ
เอาโอเคโอเค
ไปนำเดี๋ยว
พี่น้อง
ไปนำ
คลิปนี้ก็อธิบายเนี่ยก็อยากโซโลวนเนี่ยเนาะเว้าหลายคน
แม่
โอเคจ้า
แม่นนั่งอยู่นี่เด้อเนี่ยอ้น
ส่วนที่ ส่วนที่ หึ
ยืนมานั่งอยู่นี่นี่แม่นเบิดนี่เป็นพยานให้ได้นี่
ใหญ่มันเยอะมันเยอะกันนะใหญ่มันเยอะ
อืม
ว่าเฮือนหลังนี้เป็นเฮือนในอ้น
มันเยอะเลยใหญ่เลยใหญ่เลยมันเยอะมันเยอะเลยใหญ่
เขาสิว่าพี่น้องเดียวกันอีก
โอ้
อืม
ไปเบิ่งว่าคลิปเก่าน่ะมีบ่ทุกซองเข้าไปเบิ่งโลดคลิปตอนเริ่มแต่
จัง จัง
ขนาดว่า
อ้นที่มาตั้งเสาเฮือน
ขนาดว่าคบเป็นแฟนได้พี่น้องเอ้ยตอนนั้นน่ะคบในฐานะเป็นแฟนยังพันแต่งกัน
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นับแต่บัวแต่หยังนี่
เงินทั้งนั้น
เขาก็จ้างเงินเนาะ
คอยจ้างเงินเบิดเด้อคอยสิบอกซะ
เราจ้างหมด
คอยจ้างเงินเบิด
เท่ๆนี่กันเนาะ
อืม
เงิน
ขนาดคอยคบเป็นแฟนนะอืม
ขึ้นเฮือนได้ประมาณ
พี่หลังจากอัน
ทิศหนึ่งบอกคือสองทิศ
แต่งกันพี่คอยจังบ่ได้ให้เพิ่น
จังแต่งเออ
หลังจากแต่งพี่ตอนเป็นสู่สาวเป็นผู้บ่าวผู้แพ้วกันนะคอยยังได้ให้เงินเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
เออ เออ
เขาเว้าตรงๆซะ
เออ
อืมคนนี้เว้าบ่เอะบ่อายคอยจ้างว่าจังซี่ซะ
อืม
อืม
เอามือกับไม่ไว้
ทั้งมักแน่ก็เลยให้แน่ว่าซี่ซะ
เออ
เนาะตอนนั้น
เออคิดว่าเขาไปเลี้ยงครอบครัวเขาเนาะ
อืม
ไอ้พ่อแม่เขา
ก็น่าเพิ่นก็อัน ใช้อยากใช้เงินแน่เนาะตอนนั้นก็เพิ่นก็
เออเขาเป็นผู้บ่าวเด้อยากซื้อน้ำหอมน้ำหอมแน่
เว้าเลยอยู่นี่
อืมเสื้อผ้าหน้าแพรข่อยซื้อให้เลยนะ
มาให้ผู้สาวหอม เสื้อผ้าหน้าแพร
อืมข่อยว่าซี่ซะ
เออ
ข่อยซื้อเอาเบิดเลยนะ
อืม
แล้วก็ เอฟ ซี มาแต่งให้หาแน่คันแม่น เอฟ ซี บ่แต่งให้ก็
ก็แฮงกระเต็กแฮงบ่มีเงินมาแต่งเมีย
อืมบ่มีเลย
เออ
นี่ เอฟ ซี ได้แต่งให้เรา
อืม
แต่งให้กาหน้าได้พี่น้องเอ้ย
อืมเบิ่งเอาสภาพครอบครัวเพิ่นก็ฮู้แหล้วบ่เก่านะพี่น้องเอ้ย
อืม นั่นแหละเอาคลิปนี้ลงไปกะสิเว้าแนวใดอีกข้อยก็บ่ฮู้จักเนาะข้อยก็สิรอเบิ่งคอมเมนต์แล้วข้อยก็สิมาตอบอีก
มีแต่บอกให้ไปเบิ่งคลิปเก่ายังฮู้นะพี่น้องเอ้ย
โอเคจ้า
บ๊ายบายสบายดี
ถ้าบ่เข้าใจก็สิมาเว้าอีกเฮ็ดอิหยังแหน่แล้วจังเว้าออกมา
ฝากช่องกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
บอจินะ
บ่แม่นบ่าว
ฝากช่องรับท้าย
จินะ
ชื่อช่องกินนะพี่น้อง
เพิ่นเปิดช่องใหม่เด้อ
คือบ่ส่ง
เม่นเข้ามาให้ปักหมุกให้
สาวน้องพาแซมเนี่ยเด้อ
โอเคจ้า
บาย จ้าพี่น้อง